สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ พบกับช่องนำออนโซอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่จะมาเล่น map Brookhaven นะ อ่ะ พี่เข้าแล้วนะจ้า ฟืบ และเราก็จะ warp มาที่ map Brookhaven นะ map Brookhaven ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลย ถ้าใครสายชอบ map Brookhaven ก็ต้องเล่นประจำอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็คือตัวพี่ก็เป็นแบบนี้เนาะ ตัวพี่ก็จะเป็นแบบว่าสีชมพู สีพาสเทลเนาะ ผมพี่ก็เป็นสีทอง เดี๋ยวตอนนี้พี่จะไปสร้างบ้านนะ เดี๋ยวพี่กำลังจะไปสร้างบ้าน พี่มาสร้างบ้านตรงนี้ พี่มาจะมาสร้างบ้าน สร้างบ้านแบบไหนดีนะ พี่ขอสร้างเป็นบ้านหลังใหญ่ละกัน แต่ตอนนี้พี่จะรีบ ใช่ ล้างแล้ว เรียบร้อย ล้างแล้ว ขอโทษด้วยนะคะ ใช่ แล้วก็พี่จะมาเปิดเตาผิงนะ เพราะว่ามันหนาวมากเลย แต่พี่ก็จะปิดผ้าม่านเนาะ พี่จะปิดกระจกไว้ พี่รำคาญแสงมากเลย พี่รำคาญ เดี๋ยวพี่จะขึ้นไปข้างบน พี่จะไปเข้าห้องน้ำ พี่จะมาล้างมือ อ่ะ พี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่ก็จะมาปิดไฟ เพราะพี่จะเตรียมตัวเข้านอนแล้ว พี่จะเปิดไฟทิ้งไว้ เพราะว่าพี่เป็นคนกลัวความมืดมาก พี่กลัวมาก พี่กลัวความมืดมาก อ่ะ แล้วพี่ก็นอนละ พี่ง่วงแล้วง่วงมาก เมื่อคืนไม่ได้นอนเลย เรียนพิเศษจนถึง1 ทุ่ม อันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ ในเกมนะ ไม่ใช่เรื่องจริงนะ อ่ะ พี่ก็นอนพอละ พี่มาอาบน้ำดีกว่า แล้วพี่ก็มาเข้าส้วม แล้วพี่ก็จะไปเตรียมตัวทานอาหาร อุ๊ย มีตู้เซฟด้วย โอ้ได้มีตังค์แล้ว เก็บไว้เดี๋ยวมีใครมาขโมย แล้วพี่ก็จะลงไปข้างล่าง ต้องไปหาอะไรกินนิดนึง อ่ะ แค่นี้ก็จบแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่ขอลงคลิปเพียงเท่านี้นะคะ